ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็ลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลนะครับก็มาพบกับ พี่น้อง เอฟ ซี อีกเช่นเคยนะครับก็นำสูตรวิเคราะห์หวย มาฝากนะครับ อ รอบนี้ก็เป็นการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวัน จันทร์นะครับวันจันทร์ที่สิบสามมีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ ลักษณะของสูตรหรือแนวทางจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมรับฟังกันครับงวดที่ผ่านมานะครับก็คือ เมื่อวันศุกร์ วันศุกร์ที่สิบ ผลหวยลาวก็คือ <coughs> หกห้าสองนะหกห้าสอง สองสามสี่นะ ก่อนหน้านั้นก็คือ ห้าห้าสี่ ห้าเก้าสี่ นะ ส่วนตัวเลขที่จะมาเทียบก็คือ เก้าศูนย์สี่ เจ็ดหกห้า สี่ สามสอง หกสามสามนะ แล้วก็ เจ็ดหนึ่งสาม ห้าหกห้า ตัวเลขที่เหมือนกัน นะครับ เหมือนกับสามตัว งวดล่าสุด นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ลักษณะ อยู่คนละด้านนะครับ แล้วก็เป็นเลข สลับกันนะครับ สูตรนะครับ สูตรก็จะมีอยู่ว่า คู่แรก หลักสิบนะครับสิบนะสิบกับร้อยเออสิบกับ พัน หลักสิบกับหลักพันนะก็คือหกกับสี่ ต่อไปก็คือ อ่าเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะ สิบกับพัน หกเออสามกับสองเนาะ สามกับสอง คู่ต่อมา คู่ต่อมาก็คือข้างหน้า หลักแสนกับหลักหน่วยนะ อ่า แสนกับหลักหน่วยสี่กับห้า แล้วก็อีกตัวหนึ่ง หลักหมื่นอ่าหมื่นกับหมื่น หมื่นกับหมื่นศูนย์กับหนึ่งเนาะศูนย์กับหนึ่งศูนย์บวกหนึ่ง โอเคนะครับก็มาดู ผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ อ่าหกกับสี่เนาะก็เป็นศูนย์ เป็นสิบเป็นศูนย์อ่าเป็นหนึ่ง ตัวนี้เป็นเก้า อ่าสามสองก็เป็นห้าเนาะเป็นห้าเป็นหก ตัวนี้เป็นสี่ อ่าสี่ สี่กับห้าเป็นเก้าเนาะเป็นเก้า เป็นศูนย์ เป็นแปดอ่าตัวนี้ศูนย์กับหนึ่งก็เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งเป็น อันนี้สอง อันนี้เป็นศูนย์นะครับ อ่า ลักษณะนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้อาจ อาจไปได้อีกนะครับอาจขึ้นไปอีกนะครับ อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่า อาจมาได้อีกนะครับอ่าก็จะเอา ตัวเลขกลุ่มนี้นะครับมาเป็นเลขเด่นแล้วก็ มาจับชุดนะครับ เด่นนะเด่น อุ้ยโทษครับ เด่นก็จะให้ อยู่ที่ นะศูนย์ หนึ่ง หก เก้านะศูนย์หนึ่งหกเก้าจับชุด จับชุด นะครับ อ่าก็จะให้อยู่ที่ สี่ศูนย์นะสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง อ่าตัวนี้ หกหก แปดสาม เก้าศูนย์ เก้าสาม อ่า สามตัวทีนี้ สามตัว ก็จะให้อยู่ที่ สองหกหนึ่ง สี่แปดสาม ศูนย์หกหก แล้วก็ ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ ก็เป็นตัวเลขนะครับที่ได้จาก สูตรนะครับพี่น้องเห็น การวิเคราะห์นะครับหรือการวางของลุงแล้วนะครับมีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถวิเคราะห์เพิ่มเติม แล้วก็จับชุดออกมาใหม่ได้นะครับ ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการ ตัดสินใจนะครับของสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็น ผลลัพธ์นะครับหรือการจับตัวเลขมาวางนะครับ ก็เป็นการเทียบตาก จากสถิตินะครับใน งวดที่ผ่านๆมานะครับก็ให้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน นะครับก็มีเข้ามีหลุด ตามปกติ นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ ให้การติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับเพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนนะครับในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ สวัสดีครับ